สำหรับเมนูนะคะ การจัดเก็บข้อมูลเพื่อนำส่งนะคะ อย่างที่ในส่วนของตัวโปรแกรม Prosoft HRMI นะคะ สามารถทำได้ก็คือในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนำส่งในส่วนของธนาคาร กองทุนนะคะ ประกันสังคม หรือว่าจะเป็นในส่วนของภาษีนะคะ การนำส่งเนี่ยส่งได้ สอง แบบด้วยกันก็คือในเรื่องของการนำส่งผ่านทางดิสเกตแล้วก็นำส่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ฉะนั้นหน้าจอนี้นะคะเราสามารถที่จะมาประมวลผลแล้วก็จัดเก็บได้ในขั้นตอนเดียวนะคะสำหรับส่งทั้งธนาคารกองทุนและประกันสังคมนะคะ ส่วนวิธีการทำงานนะคะก็คืออย่างแรกเลยเราจะต้องเลือกในเรื่องของตัวงวดแล้วก็ปีภาษีให้ถูกต้อง อย่างยกตัวอย่างว่าการนำส่งในส่วนของปีภาษี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้เดือนมีนาคม ก็เลือกในส่วนของตัวงวดการจ่ายนะคะ ที่เราได้มีการประมวลไปแล้ว ตั้งแต่งวดเดือนละครั้งหรืองวดเดือนละสองครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็แสดงข้อมูลในส่วนของพนักงานนะคะ ว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยมีตัวรายได้สุทธิ แล้วก็ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจำนวนเท่าไหร่นะคะนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการเลือกตัวธนาคารนะคะ ว่าเรามีการนำส่งธนาคารไหนสาขาอะไร แล้วก็ตั้งในส่วนของตัวชื่อ Text File นะคะ รวมถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ประกันสังคมนะคะ แล้วก็ยอดภาษี ก็สามารถเลือกได้ว่าจะนำส่งทางดิสเกตหรือทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หลังจากนั้นก็กด Process โปรแกรมจะจัดเก็บข้อมูลให้ตามนั้นนะคะ การนำส่งอินเทอร์เน็ต โปรแกรมก็สามารถที่จะ Export ข้อมูลออกมาเป็น template ของตัวธนาคารหรือกองทุนหรือภาษีหรือประกันสังคมเอง หลังจากนั้นก็เปิดในส่วนของตัวเว็บแล้วอัปโหลดตัวข้อมูลนี้ขึ้นตัวเว็บของแต่ละที่ได้เลยนะคะ ซึ่ง Prosoft เรามีการจัดตัว Layout ให้ตรงกับของแต่ละที่อยู่แล้วนะคะ ในอนาคตเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวรูปแบบก็สามารถแจ้งทาง Prosoft เพื่อที่จะอัปเดตให้ตรงกับการทำงานได้นะคะ